สวัสดีครับ นี่จะเป็นการกลับมาอัพคลิปของผมอีกครั้ง ซึ่งก็ห่างหายไปนานพอสมควรเพราะมือถือผมเกิดเสียขึ้นมาเลยต้องส่งซ่อม มันก็เลยต้องหยุดอัพไปพักใหญ่ๆเลย เพราะผมจะ มีกล้องอยู่แค่กล้องมือถืออย่างเดียวเท่านั้น โอเค เพื่อเป็นแบบ คลิปแรกที่ผมจะทำหลังจากกลับมาทำคลิปต่อก็คือ ฟิกเกอร์จาก animation ฝีมือคนไทยครับ เรื่องคุณ Thong Daeng ตัวที่จะทำก็คือตัวจร ซึ่ง ตัว animation น่ะ จัดทำโดยบริษัท Workpoint แต่ว่า ตัวของเล่นจัดจำหน่ายโดย Dex Play ซึ่งก็จะเป็นฟิกเกอร์ที่ผลิตจากยาง เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวชุดฟิกเกอร์จะมีอยู่3ตัวก็คือ จอน แป๊บนึง จอนทองหล่อแล้วก็คอปเปอร์ โอเคเนี่ย ด้านหลังนี่ก็จะเอามาต่อ base ยาวได้ ซึ่ง base มันจะเป็นแบบประกอบกันได้อะ โอเคเดี๋ยวจะข้ามให้ดูในส่วนของงานแล้วกัน โอเค นี่คือฟิกเกอร์ที่อยู่ในกล่องครับ ซึ่งคือเจ้าจอนก็ จะเป็นงานที่ทำแบบ ผลิตจากยางแล้วก็ทำสีเพิ่มเป็นส่วนสีขาวเอา ซึ่งมันก็ทำให้มีปัญหาเหมือนกัน เพราะ การหล่อมันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทำให้มีครีบอยู่เยอะ และการเฉือนชิ้นส่วนเป็นยางนะ ส่วนที่ทำสีมันก็จะหายไป ตรงนี้เป็นด้านข้างก็จะเห็นชัด นะครีบด้านหลัง เนี่ยสองข้าง ตรงปากมันก็มีครีบนะผมลองกรีดออกไปหน่อยสีมันก็ลอกหายไปเหมือนกัน ส่วนด้านบนหูนี่ก็มีเส้น เพราะสีมันลงไม่ถึง นะครับ ฟิกเกอร์มันจะเป็นยางทำให้สามารถเล่นได้นิดหน่อย ขยับท่วงท่าได้ มาเล่นได้ ซึ่งก็ไม่แนะนำสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า6ขวบนะเพราะอาจจะเอาไปกัดเอาไปอมเล่นได้ ส่วนหูของมันจะไม่สามารถเอามางอได้นะครับ เพราะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้ หูมันจะตั้ง ทำให้แข็งฝืนงอไม่ได้ ส่วนของงานก็ ถ้าไม่นับส่วนของการทำสีกับการหล่อที่เกินมานิดนึง ว่าโอเคนะ มาดูที่เบสกันบ้าง เบสนี่ก็จะมีเจ้าจอนจะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางเบสก็จะมีโลโก้คุณ Thong Daeng อยู่ตรงด้วย อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านข้างก็จะเป็น เนี่ย เป็นเขาเรียกไอ้คล้ายๆบล็อกเลโก้ไว้ต่อไว้รวมกันอะ ฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นตัวล็อก ฝั่งขวาก็จะเป็นรูเอาไว้เสียบเอาอีกอัน ซึ่งก็จะเป็นทีมของเจ้า เอา จอน ส่วนของเจ้าจอนี่ใต้ท้องก็จะมีรูเบลเลอร์เลยไว้เสียบกับเบส แล้วก็เสียบกัน โอเค ซึ่งผมว่าจะไม่ซื้ออีก2ตัวมา รีวิวให้ดูนะครับ เพราะ ยังไม่ได้ดูหนังเลยไม่รู้สึกอยากเก็บเท่าไหร่ แต่ตัวเจ้านี้ก็ถือว่าทำมาได้โอเค กับการเปิดลายของเด็กเองตัวแรก ในฐานะที่ผมหายไปนานเดี๋ยวผมก็จะ อัพคลิปของที่ดองไว้ซะหน่อย ก็ ไว้รับชมคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ